สวัสดีครับ มื้อนี้ก็ดูครับหน้างานเราครับ ข่อยก็เมื่อยกันแล้วครับ มาเกรดดินนำรถดำ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง ตอนนี้เที่ยงตรง เกรดตั้งแต่ 8 โมงเช้าครับ เป็นดินสี เจ้าเบิ่งครับ นี่คาน มีแบบ ก็คือเอาดินเข้าข้างในเนี่ย แต่เอาดินเข้าเต็มครับ เอาดินเข้าเต็ม ข้อยสิเว้าปัญหาให้ฟัง แต่นายช่างบอก จะให้ดินต่ำกว่าระดับนี้ <laughs> ข้อยสิเฮ็ดจั่งใด ให้ดินเสมอนี่ แต่ว่าดูครับ คานครับ มันจะเป็นคานแล่น คานแล่นตลอดเลย เนี่ยครับ นี่คือหน้างานเราครับ เจ้าสิเอาดินออกจั่งใดล่ะบัดนี้ แต่ใบมีดเนี่ยมันก็สะกิดสะกิดเนี่ย มันก็จะสะกิดตลอดครับ แต่ต้องบอกว่าทำยากมากครับ มันเป็นดินเหนียวครับ แล้วรถดำถอยขึ้นมา เหยียบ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  ดินแน่นหมดแล้วครับ ดินแน่นหมดแล้ว จะสิเอาออกมาจั่งใด เอาดินออกจั่งใด เกรดออกก็บ่ได้ครับ มันสะกิด ถ้าดันออกมันก็ต้องหนู นี่ผมก็ได้ดันให้มันเป็นแอ่ง เป็นแอ่งเนี่ย มันเบิ่งก็บ่งามตาครับ แต่ว่า นี่ ก็จะประมาณนี้ เนี่ย ห้ามดินสูงกว่า <laughs> ลำบาก ลำบากใจทั้งนายช่างนะครับ ทั้งคนเฮ็ดนี่ ไม่รู้จะทำยังไงครับ ต้องบอกว่า น้ำมันขึ้นราคานี้ครับ เรายังดันกองละ 30 เหมือนเดิม 3 ชั่วโมงแล้วครับ 3 ชั่วโมง รถไถเพิ่งได้ดับเครื่องเลย 3 ชั่วโมง เป็นเงิน 1,200 บาท เจ้าสิเหลือหยังนี่ เห็นบ่ เนี่ย ขนาดนี้ครับ เสียงรถดำก็วิ่งอยู่ นี่คือหน้างานจริงครับ มันก็ลำบากใจ ถ้าไม่ทำมันก็เป็นงานเรา เพราะว่างานเรารับมาแล้ว ถามว่าคุ้มบ่ มันก็บ่คุ้มครับ แต่ว่ารถดำ รถแมคโครเราขุดมา รถมันต้องเก็บงานให้เสร็จ ถ้าเก็บงานตรงนี้ไม่เสร็จก็ที่ขุดที่เทมา ก็บ่ได้เงินเขาครับ เนี่ยต้องรอให้ตรวจงานนี่นะ ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงนี่ แซะข้างก็ไม่ได้ ติดเสา เนี่ย มันก็สิติดนะ ที่จริงถอยเทผมก็แซะออกรอบหนึ่งครับ แซะออกข้าง แซะออกข้าง ที่ตอนแรกสูงกว่านี้ครับ ก็คนมาเก็บก็เหนื่อยกันนะครับ มันเป็นดินเหนียว ไม่รู้จะแซะยังไง รถไถก็ไม่รู้จะแซะยังไง เนี่ยต้องขึ้นไปแซะใหม่แล้วเนี่ย เห็นไหม แล้วเรายืนไม่ค่อยได้เลย ถอยมานิดหนึ่งนี่ช่วงรถก็แค่นี้แล้วถอยมานิดหนึ่งก็เบียดเสานี่บ่ได้ครับ นะครับหน้างานมันอุปสรรคถามว่าบ่นไหมเราบอกฟังครับรอให้ฟัง หน้างานมันเจอแบบนี้ ภาษาสำไถนาไถนามันบ่ได้ยากอีหยังเลยครับ ไถนามันง่าย ไถนาปั่นนาเป็นอะไรที่หมูมากๆครับ อย่าไปซีเรียสแต่ว่าหน้างานแบบเนี้ยดีที่มันไม่มีหลังคา ถ้ามีหลังคามีคานมีอะไรเหนื่อยกว่านี้ครับ เนาะ นี่ก็บอกสู่ฟังครับหน้างาน ต้องแซะเองนะครับถามว่าคุ้มบ่เงิน1,200ให้คุ้มมันไม่คุ้มหรอกครับ แต่ว่า เรารับงานมาแล้ว งานแบบนี้มันต้องดันเป็นชั่วโมงเนาะ ชั่วโมงละ700แต่ว่าเราเหมามาแล้วทำไม่ได้ครับ ถ้าเขายากงานเขาก็ยากทุกอย่าง เนาะ นี่ก็บอกสู่ฟังครับ สวัสดีครับมื้อนี้ก็ ยังไม่ทันได้ย้ายกลับกำลังจะเอารถกลับครับก็มีปัญหาอย่างที่บอกจริงๆครับ เละหมดเลยครับ เขาขอให้เอารถมาแก้ให้ มันเป็นอย่างที่ FC บอกครับ บักหนึ่งเท่าๆนะ บอกว่าให้ผมเลิกทำทำอะไรก็มีปัญหามันเป็นคอนเทนต์ของผมมันเป็นการนำคลิปเจอหน้างานมีปัญหาอะไรผมก็ถ่ายทำให้ดูครับเนี่ย รู้สึกว่าจะมีปัญหาให้เลิกทำครับ นี่แหละเฒ่าหัวงอกหัวดำยากนำชีวิตคนอื่น ผมทำคอนเทนต์ครับ วันหนึ่งผมหาเงินผมทำงานผมต้องหาเงินเนี่ยแหละครับว่า หลายคนว่า ผมรู้ดี ก็ผมทำเองขับเองเนี่ยเห็นไหมหน้างานมันมีปัญหาเราก็บอก เนี่ย เขาให้แซะข้าง ให้ช่วยแซะออกอีกเพราะว่ามันติดคานนะครับ แล้วก็มีปัญหาอย่างที่ FC พูดครับคานขาดครับเห็นไหม เห็นไหมนะมันแซะตึกเหล็กเส้น ตึกเหล็กแบบขาดเพราะว่า รถมันต้องแซะ มันดันลายขวางครับให้ยืนขวางแล้วรถมันยืนไม่ได้นี่ ข้างมันก็เป็นผา มันก็ยืนได้แค่นี้ครับเราก็ช่วยได้เต็มที่ บางทีก็ต้องเห็นใจเขานำครับเนี่ย ไม่ถึง40เที่ยวแล้วครับ30กว่าเที่ยวเงิน1,100ครับ ตอนนี้มาแก้เกือบชั่วโมงแล้วครับมาแก้ใหม่ ซึ่งเละหมดเลยครับ ต้องไล่ดินออกเห็นไหม เนี่ย เห็นไหมครับ เหล็กแบบขาดเนี่ยขาดหมดเลยมันแซะ มันไม่ได้แม่นขนาดนั้นคนเรามันไม่ได้แม่นมันไม่ได้เก่งขนาดนั้นครับเนี่ย เหล็กแบบ นี่ ยางรั่วไหมเนี่ยอย่างเงี้ยยางจะรั่วไหมเนี่ยเห็นไหม ดีไม่ดียางรั่วถ้ายางหลังรั่ว เรียบร้อยครับ ก็คือ เขาจะให้ดินมันต่ำกว่าเหล็กแบบเนี่ย เราจะทำยังไงครับ เนี่ย ก็เห็นใจครับ ผมก็เห็นใจคนทำเหมือนกันครับ แต่คนทำ <laughs> ก็ต้องเห็นใจเขานะ <laughs> กว่าจะเอาดินเข้ามาได้ครับ ต้องเกตถม เกตถม วิ่งดินเข้ามา เนี่ย ก็มีปัญหาอย่างที่บอก แต่ผมก็ช่วยได้ ผมก็เอารถกลับมาใหม่ครับ มันช่วย บางทีก็ต้องเห็นใจเราด้วยครับ เงิน 1,000 บาท นี่จะล่อไป 4 ชั่วโมงแล้วครับ มันไม่ใช่ง่ายๆ ครับ เนี่ย แต่ก็เป็นงานโรงเรียนเราก็ช่วยครับ เห็นใจช่างด้วยครับ เหนื่อยจริงครับ มันเป็นดินเหนียว เนี่ย ไล่ดินออกมาใหม่ครับ เนี่ยต้องค่อยๆ แซะ เดินสโลว์แล้วก็แซะลากดินยาวมาเนี่ย ผมต้องเก็บงานใหม่ เท่ากับผมนับหนึ่งใหม่เลยอะ แต่ก็เห็นใจกันครับ ก็เลยมาช่วย ไม่ได้ว่าอะไรครับ แต่เนี่ย ผมก็ทำคอนเทนต์ของผม เข้าใจไหม ว่าผมบ่นผมอะไร หน้างานมันมีปัญหา บางทีคนดูเขาก็ได้ช่วยแนะนำ บักภาคนึงแบบ มันมีหลายคอมเมนต์เลยนะครับ ผมว่าไม่เอาครับ ไม่เผือกครับ เราบางทีซื้อรถเกี่ยวมาก็มีปัญหา ขายทิ้งเถอะ บ่ได้ส่งงวดนำ อย่ามายากนำครับ หนึ่ง การสร้างคอนเทนต์ เราต้องอยู่ในฐานของความเป็นจริง นี่คือหน้างานจริงครับ บางคนดูมีปัญหา บางคนก็เจอเหมือนกัน บางคนเขาเก่งกว่า เขาก็สอนเราว่า เอาเท่าที่ทำได้ ที่จริงอะ ถ้าจะให้ดีก็ต้อง มันก็ต้องแมคโครหน่อยแล้ว มาเขี่ยเขี่ยแล้วก็โยนดินออก เพราะว่ารถไถ มันก็มีลิมิตของมันครับ ความสามารถมันไม่เหมือนกันครับ เนี่ย เราก็ช่วยให้ได้แค่นี้ครับ เนี่ยเขาต้องเขี่ยดินออกนะครับ แต่ว่ารถไถมันไม่มีปัญญาแซะขนาดนั้น ก็ยางบาดไปหลายรอยครับ เห็นบ่ เห็นบ่นี่ เหลี่ยมปูนเหลี่ยมลวด มันไม่ถูกกันนะครับ บางทีก็ต้องเข้าใจนำ เนี่ยผมก็ต้องกลับมาเก็บให้เขาครับ ไม่ได้คิดตังค์เพิ่มนะครับ เหมือนเดิมครับ ช่วยกัน เพราะว่ามันเป็นงานโรงเรียนด้วย เห็นใจช่างด้วยครับ แต่ ผมก็เลยแนะนำว่าต้องเป็นรถเล็กกว่านี้ครับ แล้วก็ถอดผานหลังออก เพราะว่าผานมันไปเกาะนี่ เวลาถอยนะมันก็เกาะ มันต้องโยกแบบ มันต้องยืนเบียดเสาเนี่ย ต้องยืนเบียดเบรกแบบเนี้ย เนี่ยครับ ทำอะไรไม่มีปัญหาครับ ตายครับ ตายยังมีปัญหาเลย ใช้หนี้บ่เบิด <laughs> เป็นนายกก็ยังมีปัญหา เป็นผู้นำประเทศก็ยังมี ทำอะไรไม่มีปัญหา อย่าปัญญาอ่อนครับ เฒ่าหัวหงอกหัวดำแล้ว อย่าให้เว้าครับ นี่ก็เห็นใจกันครับ <laughs> ผมกำลังจะกลับบ้านครับ เพราะว่างานเกรดในบ้านผมไม่เอาเลยครับ ไม่เอา บางที 30 บาท พี่น้องเอ้ย เจ้าแล่นนำก้นเขาไปเป็นกิโล ไปละลาย 30 บาท มันไม่ใช่เยอะแยะอะไรมากมายครับ บางทีดินกองหนึ่งจ้างคนน่ะ 300 อยู่นะ บางทีเขาเหมากองละ 200-300 เขาเหมาอ่ะ เนี่ย เจอมาแล้วครับ กะรายงานปัญหาสู่ฟัง สุดท้ายก็อีกเคสหนึ่งครับ ตอนสมัยเมื่อ 10 ปีที่แล้วครับ ผมกับป๋าเราเกรดดินเข้าบ้านด้วยกันครับ นายช่างคนนี้บอกสูงเท่านี้ นายช่างอีกคนหนึ่งบอกเอาออกสูงเกินไป ป๋าเราโมโหครับ ขับรถไถชนเสาบ้านเจ้าของบ้านขาดเลยครับ เสียไป 1,500 ครับ จากที่ได้เงิน 3,000 เสียไป 1,500 เท่ากับค่าดัน 3,000 ครับ คนละครึ่งกับผม ป๋าเราเสียเงิน 1,500 ครับ เปลี่ยนเสาให้เขาครับ นั่นแหละ บางทีอารมณ์ของคนครับ ก็คือกว่าจะเอาดินเข้ามาได้ แล้วสั่งเอาดินออก บางทีก็อันนี้เข้าใจช่างจริงครับ เห็นใจด้วย ผมก็เลยมาช่วย แต่เราก็ช่วยเท่าที่ช่วยได้ แล้วก็นะ ดูเอานะ พวกที่บอกว่ารู้ดีนะ เนี่ย ขับเอง รายงานปัญหาเอง บ่แม่นว่าเฮาจินตนาการ บ่แม่นว่าเราสร้างภาพสร้างอะไรครับ ก็เบิ่งเอา คุณจะฟังคนทำงานแล้วพูดเหมือนรู้กับ คนไม่ทำอะไรแต่พูดเหมือนรู้ อ่ะ ดูเอาครับ กับบ่ได้เก่งครับ แต่ว่าก็พอทำได้ แล้วก็หน้างานแบบนี้ ผมทำมาตั้งแต่ก่อนบักแลนจะเกิดอีก น่าจะ 13 ปีแล้ว ก็เจอทุกอย่างครับ เนี่ย อย่างที่บางคนก็บอกว่าปูนแบบพัง เขาก็ไม่พอใจ มันไม่มีใครแม่นขนาดนั้นแล้วครับ ดินถมปูน แล้วก็เกรดไม่ให้โดนปูนนี่ช่างเขาไม่ได้ว่าอะไรครับ นายช่างเขาไม่ได้ว่าอะไร เขาแค่ขอให้ช่วย ก็คือให้เขาเบามือที่สุด แล้วก็ช่วยได้เต็มที่ โอเคเนาะ ซุมนอนเบิ่งแล้วมีปัญหาเนาะ โอเคครับ สวัสดีครับ ขอบคุณสำหรับคำแนะนำครับ